ใน EP นี้โว้ฉันเราจะมาล่าผีกันนะ เดินเลยลอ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  โอ้นั่นศพอะไรเนี่ยโอ๊ต หลอกได้ไม่รู้จากไหนเนี่ย โคตรกากเลยฮิฮิฮิดีกว่า ว้าจบ ฉันด้วย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย รถเด็ด โอ้ จะ เจ้าตกแล้ว โคตรกากเอาไปดีกว่า ไป กูตายแล้วแหละ เดี๋ยวตลกละ โอเค ไปดีกว่า อย่าคือเด็กน้อยจะไม่ใช่ว่าบิงบิง แกชื่อใหม่เลย โคตรเจ๋งอะ หนาม หัวโคตรเยอะเลย เยอะโคตรเยอะเลยขยับขยับขยับ โอ้ยโคตรโง่เลยโอ้ยโง่เด็ดเด็ดเด็ดกูจะสวนได้ด้วย ฮ่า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  อ่ะ อ่ะเออ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะเอะ ของโปรด ตาย โอ้ไม่นะ มันได้ปลืนไปแล้ว ติดตาม EP 666เด้อเด้อ ที่หนึ่งขอให้ถึง500ผู้ติดตามนะ ก็อยากดูต่อ บายบาย อุ้ย